ต่อกันที่ลงไปที่หาดใหญ่อีกรอบนึงนะคะ
ครับ
พาไปดูโรงไฟฟ้าขยะที่หาดใหญ่ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นโรงไฟฟ้าที่ทันสมัยมากๆนะคะ
ครับ
ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะ ไปพบกับคุณทิชาดาอุนตรีจันทร์กันอีกครั้งเลยค่ะ
ที่นี่คือโรงไฟฟ้าพลังงานขยะที่ใช้ระบบ gasification ที่ได้รับการยอมรับในระดับสากล ด้านการกำจัดขยะมูลฝอย และแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า แห่งแรกแห่งเดียวในประเทศไทยค่ะ อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาเป็นเมืองท่องเที่ยวสำคัญของภาคใต้ มีปริมาณขยะมูลฝอยเกิดขึ้น 170-180 ตันต่อวัน ส่งผลให้ที่ผ่านมามีขยะตกค้างสะสม ไม่สามารถกำจัดได้ทัน กลายเป็นภูเขาขยะสร้างมลภาวะอย่างมาก เทศบาลนครหาดใหญ่จึงได้ร่วมมือกับบริษัทจีเด็กจำกัด ก่อสร้างโรงไฟฟ้าจากพลังงานขยะมูลฝอย ซึ่งสามารถกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชนได้ถึง 250 ตันต่อวัน โดยใช้ระบบ gasification ในการเผาไหม้ถึง 1,300 องศา ผลิตกระแสไฟฟ้าได้ถึง 6.7 เมกะวัตต์ และยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ถือเป็นการพลิกวิกฤตสู่โอกาส แปรรูปขยะเป็นพลังงานไฟฟ้า แก้ปัญหาขยะล้นเมือง
ที่นี่จะเป็นที่แรกของประเทศไทย ผมเข้าใจว่าเป็นที่แรกของ Southeast Asia ด้วยเช่นกันนะครับ โดยการที่เราซื้อ know how จากภาคพื้นยุโรป เทคโนโลยี As Melting Gasification นั้นจะตอบโจทย์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก เตาเผาทั่วไปจะสร้างอุณหภูมิอยู่ที่ 800 ถึง 900 แต่ว่า Gasification เราจะสร้างอุณหภูมินะครับอยู่ที่ 1,300 ถึง 1,400 องศา เพราะฉะนั้นเป็นการตอบโจทย์ว่านะครับ ผลกระทบต่อทางอากาศเนี่ยเรื่องของ NOx SOx ไดออกซินที่เป็นแหล่งก่อเกิดของผลกระทบทางชีวอนามัยและสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะครับกับคนเราในการหายใจเข้าไปเนี่ยจะถูกกำจัดด้วยอุณหภูมิสูง 1,300 ถึง 1,400
ผู้อำนวยการส่วนช่างสุขาภิบาลเทศบาลนครหาดใหญ่บอกว่า การผลิตกระแสไฟฟ้าจากขยะ ก่อนจะเข้าสู่ระบบเผาไหม้ gasification จะต้องคัดแยกขยะก่อน
กระบวนการที่จะเข้าสู่ระบบการกำจัดเนี่ยนะครับ เทศบาลก็จะไปเก็บขนขยะ จากในเขตเทศบาลเนี่ยนะครับ เก็บขนขยะเสร็จก็จะวิ่งเข้ามาณโรงงานกำจัดขยะดังกล่าวนะครับ ก็จะมีการชั่งน้ำหนักนะครับ ซึ่งการชั่งน้ำหนักก็จะบันทึกข้อมูลด้วยคอมพิวเตอร์ของน้ำหนักขยะแต่ละคัน หลังจากนั้นรถก็จะมา dump ทิ้งนะครับ ในช่องรับขยะ ซึ่งอยู่ด้านหลังผมนะครับ พอ dump ทิ้งเสร็จก็จะมีสายพานเลื่อนนะครับ เพื่อที่จะดึงขยะขึ้นไป ก็จะมีเจ้าหน้าที่ในการคัดแยก ขยะที่เหมาะสมสำหรับระบบนี้นะครับ ก็ต้องเป็นขยะพลาสติกเป็นส่วนใหญ่นะครับ ถามว่าขยะอินทรีย์ใช้ได้หรือไม่นะครับ ก็สามารถที่จะนำมาเผาได้นะครับ แต่ถ้าเป็นความต้องการจริงๆ ควรจะเป็นขยะที่ให้ความร้อนนะครับ เป็นขยะที่เผาไม่ได้ เพราะอบขยะไล่ความชื้นเหลือประมาณ 20-30% แล้วก็จะป้อนเข้าสู่ระบบเผาคือระบบ gasification
ถือเป็นต้นแบบของการจัดการปัญหาขยะมูลฝอยชุมชน ปัญหาขยะล้นเมืองที่จะได้รับการแก้ไขอย่างเป็นรูปธรรม และบูรณาการอย่างยั่งยืน กับโรงงานกำจัดขยะมูลฝอยชุมชน และแปรรูปเป็นพลังงานไฟฟ้า หรือโรงไฟฟ้าพลังงานขยะ ของเทศบาลนครหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา พิชดาอุนทรีจันทร์ สำนักข่าวไทย อสมท รายงานค่ะ
ก็ถือว่าเป็นโรงไฟฟ้าต้นแบบเลยนะคะนำขยะเอามาทำเป็นพลังงานไฟฟ้า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประเทศไทยขยะเยอะมาก
ครับ ที่น่าสนใจคือเป็นขยะพลาสติกด้วยนะขยะที่ให้ความร้อนได้นะครับ
ใช่
ถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยที่สุดด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับในอาเซียนของเรานะครับ ช่วงนี้